วันอันสดใส อืมอีเวนแซมจะไปไหนของเขานะเขาหายไปตั้งหลายวันแล้ว ใช่ หายไปหลายวันเลย แต่เขาคงไม่รู้หรอกว่าพวกเราสองคนเป็นเทวดา ใช่ แต่ยังไงเราก็ควรแปลงร่างก่อนนะ ฮึฮึ ฮึม ฮ่า อืมฮึ ฮึม นี่พวกนายไม่เคยบอกฉันเลยเหรอ ทำไมโกหกกันอย่างเงี้ย นี่เพื่อนกันจริงๆหรือเปล่าเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย นายโกหกฉัน ให้ตายเหอะ อีวิซันเป็นมนุษย์ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ไม่เคยคิดเลยอ่ะ อีวิซันกลายเป็นมนุษย์อย่างเงี้ย เอ้ย ช่างมันเถอะ แต่อีวิซันก็เป็นอีวิซันนะนะ เออ ให้ตายเหอะ เขาโกหกฉัน ทำไมต้องโกหกล่ะ ทำไม เฮ้ย ช่างมันเถอะ แต่ทำไมฉันรู้สึกว่าพลังของงวดนี้ของฉันจะเลิกใช้ไม่ค่อยจะได้เลยแฮะ อืม ลองพุ่งไปไหนดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย จะเบรกไม่ทันแล้ว เฮ้ย ต้องรีบว่า เออ เมียกู อีวตอนนี่ใครทำนายเนี่ย ทำไมไอ้วิ่งหนีวะเลย เอาเปล่า ฉันแค่พูดเล่นพุ่งเฉยๆอะ แต่เป็นอะไรไม่รู้ พลังมันรู้สึกหยุดหยุดไปหายอะ โอ้ ลุกขึ้นมาก่อน เดี๋ยวฉันขอดูหน่อยซิมันมีอะไรทำให้นายถึงเป็นอย่างนี้อ่ะ อืม หืม อืม เอ๊ะ เอ๊ะ อิวซานนี่มันอะไรเนี่ย วิญญาณเหรออิแซโนอย่าพูดนะ แซโนอย่าพูดเด็ดขาด อย่าพูดเด็ดขาดเลยหยุดเลยนะ <laughs>